สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้มาด้วยลายน้ำอ่างสองสีนะคะ ฟ้าชมพูค่ะ ต่อกับซิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่นะคะ ศรีสัชนาลัยสุโขทัย สีเขียวค่ะ ตาว่าสีเขียวนะคะ หัวแดงจกหัวจกท้ายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือจกหัวซิ่นนะคะ แล้วก็จกท้าย
จอน
นี่เลยค่ะ
ขวดยา
ผืนนี้งานละเอียดนะคะ นกเป็นแบบสมัยโบราณค่ะ
เอาขวดยา
มีห้าขานะคะ เห็นไหมคะ นกมีห้าขาขึ้นหนึ่งลงหนึ่งค่ะ งานละเอียดไม่ละเอียดดูนะคะ ชัดไหมคะ นี่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้
งานจะละเอียดแถวตรงเลยค่ะ
อะไรขวด
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ
ยา
สีที่ใช้เล่นก็จะมี โอ้โห รู้สึกหลายสีเหมือนกันนะคะ ผืนนี้ ชมพู เข้ม ฟ้า โอรส ส้ม
น้องตังลองไปดูผู้หญิง
นะหนึ่งสองสามสี่สีนะคะ นี่นะคะ อันนี้นกคุ้ม
น้องตังลองดูผู้หญิงว่าผู้ต้องทำอะไรเอาไว้
นก และที่แปลกมานะคะ
เข้าใจไหม
ของที่นี่นี่ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะประยุกต์ขึ้นมานิดนึงตรงนี้ค่ะ เห็น
หนูว้ามาเลย
นี่ไหมคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งปกตินะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ซึ่งปกติซิ่นโดยทั่วไปจะไม่มีแต่ผืนนี้มีค่ะ
หนูไม่ต้องทำอะไร เนี่ย
นี่นะคะสร้างความใส่สีทองผืนนี้เป็นไหมนะคะ
ต้องอยากเจอเจ็บ ของ
จกยกไหมค่ะ
น้องตังไม่ต้องอยากได้อันนี้
งานจกไหมนะคะ นี่ที่นกบอกว่าโดดเด่นด้วยสีฟ้ากับสีชมพูข้างในนี่นะคะ
ไม่ใช่เจ็บใจแล้ว
เห็นไหมคะ
เอาน้องตังเก็บเอาไว้เก็บเพื่อซื้อนี่
นี่ค่ะ นกให้ดูตีนทั้งตีนค่ะ ความสวยงาม
นี่จะพาสีนี้เหรอ
โดดเด่นเลยค่ะผืนนี้ งานละเอียดเนี้ยบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ต่อกับตัว อันนี้จะเป็นซิ่นบ้านเรา ที่แบบว่าโดดเด่นที่นี่คนส่วนใหญ่จะต่อด้วยสีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชอบชมความงามๆสวยๆหรือสีสันที่มีการประยุกต์ดัดแปลงเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นฝากกดแชร์ Subscribe หรือกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ จะได้หาซิ่นงามๆผ้างามๆของที่นี่ค่ะศรีสัชนาลัยสุโขทัยมาให้ชมกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ